ไปลงรถมา มา มาลงรถ ลงรถ ถึงร้านแล้ว ลงรถ ไม่ได้ขอมือ ลงรถมา มาลงมา ลงรถ มา ลงมาลูก มาลงรถ เป็นอะไรเนี่ย ไม่อยากลงรถเนี่ย มา ไป ลงรถมา ลงรถ ลงรถ ป๊าป๊าจะไปทำงาน ตัง มา ลงมา มา ลงมา ไม่ได้ขอมือ ลงรถ ป๊าดับรถแล้วเนี่ยมา ทีแรกก็นั่งอยู่ตรงนี้ดีๆ แล้วกระโดดข้ามไปฝั่งโน้นทำไม มาด้วยมา คนเก่ง มา เร็วๆ เร็วๆ รถเขาจะมาเอาของแล้วนะ มา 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 มาเร็วๆ คนเก่งมา มา มาลงรถหน่อย ลงรถหน่อย คนเก่งเร็วๆ เร็วๆ เร็ว คนเก่งมา มา มาเร็วๆ เออ มา ขอหน่อยมา ขอหน่อยมา มา มา ขอหน่อยมา มา ลงรถได้แล้ว ดูดิขานะ อ้วน มีเด็กไม่อยากลงรถ จะไปไหน หยุด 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 นี่ มาเร็วๆ ให้ไปทำงานนะเนี่ย ตัง